มีไหมล่ะมีไหมล่ะฉันไม่ได้ไปขุดสระเองไม่ได้ขุด มีไหมเขาขับขับแมคโครก็กักก็กักอยู่ไม่มีฉันไม่ได้ขัด ฉันไม่ได้ไปขุดฉันไม่ได้ไปตัดฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ได้ปลูกข้าวอย่าอย่ามาบอกว่าฉันปลูกข้าวฉันไม่ได้ปลูกข้าว ใครพูดใครพูดใครพูดปลูกข้าวกูไม่ได้ปลูกกูไม่ได้ปลูกข้าว กูจ้างเขากูจ้างเขา ไปดูภาพชัดเจนฉันไม่ได้ไปปลูกข้าว ใครมาบอกว่าฉันปลูกข้าวฉันไม่ได้ปลูกนะ อืม ใคร ใครจะมาบอกว่าฉันไปปลูกต้นกล้วยฉันไม่ได้ปลูกสักต้น ฮะใคร ฉันไม่ได้ปลูกต้นกล้วย ข้าวก็ไม่ได้ปลูก ฉันไม่ได้ขับรถไถฉันไม่ได้ขับรถไถอย่างเงี้ยกุกกักกุกกักขับรถไถปรับที่ฉันไม่ได้ปรับที่ดินฉันไม่ได้ปลูกต้นกล้วยฉันไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ สระก็ไม่ได้ขุดค่ะ อ่า เขาไปดูสิไปดูคลิปสิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขุดสระก็รถแมคโครเขาขุดไม่ได้เกี่ยวกูไม่ได้ขุดรถแมคโครเขาขุด ฉันไม่ได้ปลูกหวาย ฉันไม่ได้ปลูกหวายสักต้นหนึ่งไม่ได้ปลูก อืมมันบอไม่ได้ปลูกต้นกล้วยเขากูก็ไม่ได้ปลูก
<laughs>
ผมจะบอกอะไรให้ทุกท่านฟังนะครับ สิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้เล่ามาเนี่ย บอกตรงๆว่า มันไม่ได้ด่าใครหรอก เขาไม่ได้ด่าใครเลยคือเขาด่าตัวเองนั่นแหละ เขาด่าตัวเองนั่นแหละจะบอกตรงๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเอ้าที่ดินไอ้ห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซานเนี่ย ห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซานนี้มีการซื้อขายกันจริงหรือไม่จริงก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีการซื้อขายกันสี่แสนห้าแสนนี่ก็ว่ากันไป ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานแล้วนี่ก็ไปยอมรับเองยอมรับที่ไหนก็ยอมรับอยู่ที่ไลฟ์สดของตัวเอง ว่ามีการซื้อขายกันสี่แสนนะครับ วันนี้คืนดีเมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ออกมา พูดอย่างชัดถ้อยคำว่า บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อสมสิทธนาบ่ได้ซื้อเลยบ่ได้ซื้อเลยทำไมได้ว่าแต่แล้วโอ้ ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงพูดได้ขนาดนั้น บอกตรงๆนะครับ มหากรรมการโกหกพกลมใน เอฟ ซี ก็บอกใช่แล้วใช่แล้วเฮ้อสุขก็เป็นแดงสั้นบัดนี้ ไปหาหมอด่วนนะจ๊ะ เออ ออกมาพูดในลักษณะนั้นผมบอกตรงๆว่า โกหกได้ก็โกหกได้รุ่นแหละไปหาตัวผุนขี้เกียจกระจิ้งจกผุนเหลียว คนอื่นเขาตาสว่างกันหมดเลยยิ่งมาพูดชี้ชัดว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น คุณมาพูดเมื่อคืนนี้ผมบอกตรงๆนะครับ ไอ้ต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ย เขาไม่ได้ด่าใครเขาไม่ได้แฉใคร สิ่งที่เขาแฉสิ่งที่เขาพูดคือแฉตัวเองล้วนๆนะครับพี่น้อง อันนี้ชัดเจนนะ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย อ่า มีการไลฟ์สดถ่ายคลิป
นี่ค่ะบริษัทของเรานะคะบริษัทของเรานะคะบริษัทของเรานะคะ
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน ออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการออกมาติฉินนินทาว่าตัวเองล้วนๆเพราะใครบางคนก็เกิดอยู่ในแผ่นดินนี้เกิดอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เออ แล้วจะมาบอกว่าเอ้ยไม่รู้เรื่องไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่สนไม่ได้ ไม่ได้เลยครับพี่น้องเอ๋ย หาเป็นได้สั้นแหละครับพี่น้องเอ๋ย มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละผมถึงบอกแล้วไงว่าอ้าว คุณเป็นคน เติบโตมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ คุณเติบโตมาในอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยคุณจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ เออ ไม่ได้ซื้อ ทำไมมันหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนหน้าหนาหน้าฝนหน้าแล้งขนาดนั้นล่ะ ทำไมเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นล่ะครับพี่น้องเอ๋ย
หนูไม่ได้ซื้อนะคะหนูไม่ได้ซื้อนะคะว่าสินะ
ฉันกล้านะ ฉันไม่ได้ตัดต้นไม้สักต้นหนึ่งไม่ได้ตัด ชั่วโมงตรงนั้นว่าไม่ได้ตัดต้นไม้กูไม่ได้ตัดเขาตัด อ่าเขาตัดต้นไม้เขาเขาตัด เออ นี่จะอ้างยังไงต่ออีกกูก็ปวดหัวนำอยู่ด้วยนี่ ใครใครใครมาว่าฉันขุดขุดสระฉันไม่ได้ขุด เธอเห็นฉันเอาจอบเอาเสียมมาขุดหรอฉันไม่ได้ขุดฉันไม่ได้ขุดสระ อย่ามาบอกฉันมาบอกว่าฉันขุดสระบ่ได้ขุดกูบ่ได้ขุดกูบ่ได้ขุดมีหลักฐานไหมล่ะมีหลักฐานไหมล่ะกูบ่ได้ขุดกูบ่ได้ขุด รถแมคโครเขาขุด เออไก่ก็ยังรู้เรื่องอยู่นั่นน่ะ รถแมคโครขุดกูบ่ได้ขุดกูบ่ได้ขุดกูรถแมคโครขุดกูบ่ได้ขุดกูบ่ได้ขุดมีกูบ่บ่มีมีบ่กูได้ขับรถกึกกักกึกกักกึกกักขุดตึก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 มีบ่มันบ่มีลูกกูขับรถแมคโครไปขุดกูบ่ได้ขุด กูไม่ได้ขุดสระนะกูไม่ได้ขุดกูไม่ได้ขับรถแมคโครมันมีกูอยู่ไหนไม่มีเหรอ ไม่มีหลักฐานก็เอาผิดฉันไม่ได้นะคะ ไม่มีหลักฐานอย่ามาพูดไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่มีเหรอไม่มีเลยไม่มีเออเข้าใจบอเข้าใจบอ เอาคนจังสิก็มีอยู่บ่สู ตายแล้วบ่มีหลักฐานโอ้ จ้าจ้า จะเป็นเธอเก่งกฎหมายเนาะ จะเป็นเธอเอาตัวรอดเป็นยอดดีเนาะตายแล้ว อืม ไม่มีหลักฐานนะ เออไม่มีหลักฐานอะไรไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาเอาผิดฉันได้เอ้า ไม่มีหลักฐานที่จะมาเอาผิดฉันได้ สรุปแล้วใครบางคนทำลายหลักฐานเหรอ หรือยังไง อ๋อทำลายหลักฐานหมดแล้ว อ๋อ เลยเลยเอาผิดไม่ได้เลยอ๋อทำลายหลักฐานหมดแล้วเหรอ อ๋อเอาทำลายหลักฐานหมดแล้วเลยเอาผิดไม่ได้เนาะตายแล้วชีวิต มีไหมล่ะมีไหมล่ะฉันไม่ได้ไปขุดสระเอง ไม่ได้ขุด มีไหมเขาขับขับไม่โครก็กักก็กักอยู่ไม่มีฉันไม่ได้ขัด ฉันไม่ได้ไปขุดฉันไม่ได้ไปตัดฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ได้ปลูกข้าวอย่าอย่ามาบอกว่าฉันปลูกข้าวฉันไม่ได้ปลูกข้าว ใครพูดใครพูดใครพูดปลูกข้าวกูไม่ได้ปลูกกูไม่ได้ปลูกข้าว กูจ้างเขากูจ้างเขา ไปดูภาพชัดเจนฉันไม่ได้ไปปลูกข้าว ใครมาบอกว่าฉันปลูกข้าวฉันไม่ได้ปลูกนะ อืม ใคร ใครจะมาบอกว่าฉันไปปลูกต้นกล้วยฉันไม่ได้ปลูกสักต้น ฮะใคร ฉันไม่ได้ปลูกต้นกล้วย ข้าวก็ไม่ได้ปลูก ฉันไม่ได้ขับรถไถฉันไม่ได้ขับรถไถอย่างเงี้ยกุกกักกุกกักขับรถไถปรับที่ฉันไม่ได้ปรับที่ดินฉันไม่ได้ปลูกต้นกล้วยฉันไม่ได้ปลูกข้าวนะคะ สระก็ไม่ได้ขุดค่ะ อ่า เขาไปดูสิไปดูคลิปสิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขุดสระก็รถแมคโครเขาขุดไม่ได้เกี่ยวกูไม่ได้ขุดรถแมคโครเขาขุด ฉันไม่ได้ปลูกหวาย ฉันไม่ได้ปลูกหวายสักต้นหนึ่งไม่ได้ปลูก อืมมันบอไม่ได้ปลูกต้นกล้วยเขากูก็ไม่ได้ปลูก คิดผิดคิดใหม่นะคะฉันไม่ได้ทำเลยนะครับ กูปวดหัวแทนอ๋อเป็นอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ เหรอ มันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่ามาบอกนะจะไม่ได้ขึ้นเขานะ ไม่ได้บอก ฉันไม่ได้ขึ้นเขาไปตามหา ฉันไม่ได้ขึ้นเขาไปตามหาแต่ฉันไปเดินเล่นเฉยๆ ฉันไม่ได้ไปตามหาฉันไปเดินเล่น จะให้พูดอย่างนั้นเหรอ เมื่อคืนฟังไลฟ์สดของใครบางคนมีความรู้สึกว่าเหรอ พูดแบบนี้ก็ได้เหรอ พูดแบบนี้ก็ได้เนาะ อืมพูดแบบนี้ก็ได้อืมอืม เอ้า แล้วยังไง ฮะ ไม่มีหลักฐานก็เอาเอาผิดจะไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่ ตายแล้วชีวิตไม่มีหลักฐานก็เอาความผิดฉันไม่ได้นะเธออย่าเธออย่ามากล่าวหาฉันอ่า เธอจะมากล่าวหาฉันโดยลอยๆนะคะ อ่า ไม่ได้นะคะฉันไม่มีหลักฐานมีหลักฐานในการซื้อขายไหมมีหลักฐานในการซื้อถ้าไม่มีหลักฐานในการซื้อขายเธออย่ามาพูด เหรออ๋อต้องจำนวนหลักฐาน อ๋อสมสิทธิ์ แล้วแล้วแล้วตอนไปขึ้นสกายโฟนแล้วก็
ขอโทษนะคะ ยอมรับสารภาพแล้วนะคะ ทุกทุกคน ยอมรับสารภาพค่ะ ทุกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นยอมรับนะคะ
ก็ก็ไปศาลไคฟงก็เห็นยอมรับสารภาพอยู่นี่ แล้วยังไง จะให้พูดยังไงอีกวะ จะให้ให้อธิบายยังไงมันมันถึงจะแบบว่าเอ่อ ความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ที่ไม่มีการซื้อขายกัน จะให้อธิบายยังไงวะอ๋อ คือสวมสิทธิ์นี่คือไม่ได้สวมสวมกับเนี่ยสวมกับเลยนะเออการสวมกับนี่คือ ไม่ได้มีการซื้อขายคือสวมสิทธิ์เฉยๆ เหมือนเหมือนกับใส่เสื้อใส่เสื้อเนี่ย เสื้อนี่ใส่ปั๊บเนี่ยคือไม่ได้ซื้อมานะคะซื้อมาไม่ได้ซื้อมาไปตลาดแล้วก็ได้เลย สวมเฉยๆนะคะมันมันมันสวมเฉยๆค่ะฉันสวมเสื้อเฉยๆค่ะจะไม่ได้ซื้อนะคะ หรอ เออหัวจะปวดหัวจะปวด